สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวเต้ Channel ของเราครับพี่น้องครับ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับ มาหาปักเบ็ดนะครับ รอชมครับว่าสิหมานบ่หมานครับเหยื่อที่ใช้มื้อนี้นะครับ เป็นเหยื่อเขียดครับพี่น้องนะครับเขียดตะโมครับ ลองเบิ่งครับหม่องปักกะนำปลาเข้านะครับ แล้วก็นำร่องน้ำนะครับบ่รู้ว่าปลามันขึ้นจากคลองไปนะครับ ลองใส่เบิ่งครับพี่น้องว่าสิหมานบ่นะครับ หาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีลูกอีสานครับมื้อนี้นะครับไปๆครับพี่น้องนี่ครับ ไอ้นำร่องน้ำนำหยังซี้แหละครับ ปักไปกะนะครับลองเบิ่งครับว่าสิมีโตบ่เนาะนะครับเทื่อมีปลานะครับ พี่น้อง ลองเบิ่งครับก็เป็นตามีปลาแล่นอยู่เด้หม้องนี้ นี่ครับจั่งซี้ก็มันๆครับมันๆรอลุ้นครับบัดนี้ไปขั้นต่อไปครับโอ้ยแทงยากจักหน่อยเด้ครับพี่น้องเนี่ยมันละอั่นอันนี้เนาะโอ้ มัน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  นี่ครับพี่น้อง บางทีมันก็ มักอยู่จั่งซี้ จักสิมีโตบ่มีโตเด้พี่น้อง <laughs> มันนั่นเป็นข้าวนาปังเนาะบัดนี้ น้ำมันยังบ่ทันข้ามเนาะครับคันน้ำมันข้ามทางก็ มีโตแน่นอนล่ะครับแต่ว่าตอนนี้มัน อยากมา มันนั่น น้ำบ่ทันได้มาแหมครับ ไป ต่อไปบัดนี้ ไปจักสิหมานบ่หมานดอกพี่น้องรอชมครับ ไปขั้นต่อไป ผักหลายก็ต้อง เฉาะบ้องจักหน่อยครับ เพื่อว่าเหยื่อเราสิบ่ได้ไปเกาะนะครับ แล้วก็ ปลาเห็นเหยื่อได้เร็วครับพี่น้อง นี่ ได้การแล้วก็ เกี่ยวเหยื่อบัดนี้ ลองมา นี่ ใส่สองข้างเลยพี่น้องอันนี้ <laughs> นี่ครับ ใส่ไปแล้วพี่น้อง ใส่ใส่หมั่วใส่ตัวไปละเถื่อมันติดนะครับ มันคันมันมีปลามันก็สิมีโตกินอยู่แหละครับแต่ว่า สิมีปลาให้บ่ รอชมครับ ไปหลังต่อไปครับบัดนี้ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องบัดนี้ สิหมานบ่หมานน้อมื้อนี้ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะครับ ก็ เกี่ยวเหงื่อเรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมนะครับเดี๋ยวมาแรงนะครับ มาแรงสิพามาเลาะนะครับประมาณจัก ทิ้งช่วงประมาณจักสองชั่วโมงครับพี่น้องนะตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วนะครับก็ รอประมาณจักทุ่มสองทุ่มครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลาะนะครับไปครับพี่น้องมาเนี่ยนี่ พักผ่อนจักหน่อยกัน มาครับพี่น้องบัดนี้ ไปเลาะ จะได้เหยื่อยังคือเก่านะครับ ในครั้งต่อมาครับ อันนี้เหยื่อยังยังคือเก่าอยู่ เหยื่อยังคือเก่าครับ โอ้ พี่น้องขั้นโกงพี่น้อง ยังไงนี่ โอ้ อยู่บนน้อนี่พี่น้องขั้นโกง โอ้ อยู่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  ปลายังวะ ปลาคอปลาคอปลาคอโอ้ โอ้หมานละพี่น้องบาทเนี่ย โอ้ใส่สวยนะครับ ให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งครับพี่น้องตัวแรก จักสิน้องสิเห็นไหม โอ้ นี่ครับ ตัวแรกแหกหมานเนาะปลาคอนะครับ ใส่สวยอยู่นะบ่รู้ว่าเห็นว่าปลดปลาครับพี่น้อง จำหลังต่อไปครับ มาครับพี่น้องบัดนี้ โอ้ย คือยังมีห้อยกินพี่น้อง โอ้อยู่บ่นะโอ้อยู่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  อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ ปลาคอเนาะ เบิ่งครับเบิ่งค่อยๆลากเด้อบัดนี้เนี่ยเออ ค่อยๆลากพี่น้องโอ้ มาแล้วพี่น้องเตรียมสองครับ โอ้ตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องตัวนี้ อ่ะปลดปลาก่อนครับพี่น้อง ปลาครับบัดนี้ หลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้หลังนี้มีห้อยกินเนาะแต่ว่าหลุดครับ เดี๋ยวบ่าวเตะเป็นเหยื่อก่อนเด้อครับ มาเลาะเบิ่งหลังถัดมาครับพี่น้อง โอ้โห โกงครับพี่น้องขั้นโกงครับมีตัวบ่เนาะ เดี๋ยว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  โอ้พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เห็นหางแล้วพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาดีๆเด้อ โอ้คือฝันครับแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันฝันครับพี่น้อง พันตัวไหนไหม พันกอหญ้า พันกอเขาพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดกัน โอ้ โอ้ มาแล้วบัดนี้ ใส่สวยครับใส่สวยพี่น้อง มาครับแต้มสามครับพี่น้อง โอ้ มึง แต้มสามเนาะ ใหญ่อยู่นะพี่น้องนะ โอ้ นะครับใหญ่อยู่นั่นเนี่ยนะ บ่แห้วแล้วครับมื้อนี้ มานอยู่ เกี่ยวกอเขาเนาะ โอ้ มา เดี๋ยวบ่าวเต้ใส่เงียบแป๊บนึงนะครับเด้อ มาพี่น้องมาเนี่ย เบิ่งหลังถัดมาครับ โอ้พี่น้องขั้นโกงขั้นโกง โกงอีกแล้วโกงอีกแล้วโกงอีกแล้ว เดี๋ยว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 โอ้โห ดิ้นพี่น้องดิ้น โอ้ ใส่เนาะ มามา เอาละ แต้มสีครับพี่น้องโอ้ มีแต่โตงามครับพี่น้องมึงพี่ ป่าเนาะ ประมาณครึ่งโลนะครับแต่ละตัวเนี่ยมึงพี่ เบิ่งเนาะ ครึ่งโลได้นะครับพี่น้องเดี๋ยวปลดเตะปลดปลาไปนึงนะครับเด้อ แต้มสีครับแต้มสีมาแล้ว เบิ่งหลังถัดมาครับ หลังนี้หลุด มีห้อยกินอยู่หลุดเอาไปเตะเป็นเงียบแป๊บนึงครับ เบื้องหลังถัดมาครับพี่น้อง โอ้ พี่น้องคันนอนคันนอนคันนอน โอ้ คันนอนคันนอน อยู่บ่เนาะเนาะโอ้อยู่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  อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ โอ้ย มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บัว นะ มามามา เอาละ เตรียมหาพี่น้อง อู้มีแต่บักเครื่องโลเลยดินี่พี่น้อง มันตัวบ่น้อยดิพี่น้องนี่เบิ่ง อืมเครื่องโลคือกันพี่น้องตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวปลดปลากับพี่น้องแล้วหลุด พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง โตเบ็ดง้างนะครับเกือบบ่ได้เนาะ ยังดีนะมาทันนะครับ ปลดเบ็ดแล้วเบ็ดง้างเลยพี่น้องนะครับมันถือ หม่องแข็งมาเนาะมันดิ้นแห้งนะครับง้างเลย นะครับโอ้ ป่ะป่ะพี่น้องรุ่นหลังต่อไปครับ รุ่นหลังต่อไป หลังนี้เหยื่อหาย โอ้นอนอยู่แล้วพี่น้องอยู่บ่เนาะบัดนี้ โอ้คือนอนแล้วเถอะวะ โอ้เหลียวเห็นตัวบ่บ่เห็นตัวพี่น้อง ป้าพี่น้องเบิ่ง คันนอน แต่ว่าคือบ่เห็นดิน โอ้หลุดพี่น้อง โอ้ก็เสียดายแท้วะ หลุด อืมมาพี่น้อง หลุดครับหลังนี่ คันนอนอย่างดีนะเสียดายแท้วะ เอาเปลี่ยนเหยื่อกันพี่น้องบัดนี้ มาดูหลังถัดมา โอ้มีหอยกินอีกแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเหยื่อกันครับ อันนี้ก็มีรอยกินนะครับ แต่ว่าบ่อยู่ครับพี่น้อง พี่น้องหลังต่อมาครับ หลังต่อมา โอ้คันนอนครับพี่น้องอยู่บ่เนาะ คันนอนโอ้นี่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  มานอนอยู่นี่พี่น้องนี่เห็นหัวแล้ว นะ มาหลีนอนอยู่นี่ มา อืม ใส่สวยอีกแล้วครับพี่น้อง งามเลยเอา บ่เตะปลดปลากันครับบัดนี้ มามาเบิ่งหลังถัดมาครับพี่น้อง หลังถัดมาหัว คันนอนครับพี่น้องคันนอน นอนอีกแล้วมีดิ้นมีดิ้น ใหญ่เลยบ่ใหญ่รุ่นเบิ่งครับพี่น้อง เอานะ ยกกัน โอ้ มีใส่ครับพี่น้องเอา ใส่งามๆครับ ได้การ เอาปลดเบ็ดกันครับบัดนี้นี่หมานอยู่ครับมื้อนี้หมานอยู่ เอาปลดเตะปลดปลาแป๊บนึงนะ หลังนี้ไม่มีร่องรอย เปลี่ยนแยครับพี่น้อง น่าสิหลังสุดท้ายแล้วครับหลังนี้ ไปครับพี่น้องมาที่นี่ไปสรุปแต้มครับ รอบแรกนะครับยามรอบแรกเนาะไปสรุปแต้มบ้างว่า สิได้หลายปานใดครับ มาครับพี่น้อง สรุปแต้มรอบแรก โอ้หมานอยู่เนาะ เบิ่งพี่น้องสรุปแต้มรอบแรกเนาะ เบิ่งปลาครับโอ้ ครึ่งโลเลยครับเนี่ย มันจะใส่ใหญ่เลยเนาะนับเบิ่งครับได้จักโตครับพี่น้อง อืม ตัวที่สอง ตัวนี้กายครึ่งโลครับพี่น้องนะ น่าจะกายครึ่งโลเนาะ สาม พี่น้อง สี่ อ่า โอ้ หก เจ็ดโอ้ รอบแรกครับพี่น้อง เจ็ดตัวครับพี่น้องนะครับ ก็ ถือว่าหมานนะพี่น้องเนาะนะครับ บ่าวเต้รอบแรกนะครับได้เจ็ดตัวนะ ก็ตัวงามๆเลยนะครับ บัดทีนี้ก็คงสิพักยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวคงสิกลับไปนอนบ้านครับวันนี้นะครับ คือสิบ่ได้ นอนเฝ้านะครับก็มื้อเช้าครับเจอกันครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับบ่าวเต้เก็บเบ็ดตั้งแต่บ่ทันแจ้งพุ่นนะครับ เนาะ ครับมื้อนี้ก็ พักไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวมื้อเช้ามาเจอกันใหม่ครับมื้อนี้ก็ถือว่าหมานแล้วครับบ่แห้วเนาะครับเนาะรอบแรกก็ได้เจ็ดตัวก็มีแต่ตัวงามนะครับเจอกันมื้ออื่นครับพี่น้อง ยังบ่ทันหมานอยู่นะครับเก็บมาก็จะสิบหลังแล้วนะครับ พี่น้องยังบ่ทันหมานอยู่ โอ้ย มีโตพี่น้องมีโตอันนี้ โอ้ มีโตกินครับพี่น้อง ใหญ่บ่งามบ่ โอ้ใส่งามใส่สวยใส่สวย งามมากขึ้นมาขึ้นมา ลากขึ้นก่อนพี่น้องลากขึ้นก่อน อึ๊บ ว้า ใส่สวยพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่เติบแล้วครับ เกินเครื่องโลแล้วบ่เตะปลดปลาก่อนเด้อ ไม่มีรอยกิน บ่ยามมื้อเช้า ก็อยากหากินยากเด้พี่น้อง มาพี่น้อง จนแจ้งแล้วนะครับบ่ทันเลี้ยวอยู่ เอาครับ เดี๋ยวเห็นบ่บาด เหยื่อก็ยังเหลือคือเก่าครับคันนี้ เพิ่งได้ปลาตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้าบ่ค่อยปานใดครับพี่น้อง ยามมื้อเช้าบ่ค่อยอยากกินปานใดนะครับ เหยื่อ นี่ครับเห็นบ่ครับเหยื่อยังเหลือคือเก่าอยู่นะครับ ครับรุ่นหลังต่อมาครับ ห้วย โอ้คันนอนคันนอนคันนอนอยู่บ่นอนพี่น้องห้วย โอ้นี่นี่นี่เห็นตัวแล้ว โอ้ตัวใหญ่อยู่พี่น้องตัวนี้ เบิ่งนะครับกินคันนอนเลยคันโค้งเลย บ่เห็นคันเนาะคันเนาะว่าบ่แม่นพันกอหญ้าบ่เนาะบาดนี้เนาะ พี่น้องเด้อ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 เดี๋ยวสิบ่ได้ปลา บ่เตะปลดปลาจะเข้ากันเด้อ มันพันกอหญ้าเนาะ พันไปไหนเนาะเนาะ พันจังไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำหัวก่อนละวะอึ๊บนี่ มันต้องกำหัวก่อนเอ้อ โอ้บาดเนี่ย เบิ้งตัวที่สองพี่น้อง <laughs> เบิ้งครับ ตอนเช้า อืม ตัวใหญ่พี่น้อง เบิ้งครับ ตอนเช้าตัวที่สองครับ เกือบมันได้ตัวเดียวเนาะมึงใครอยู่มาได้ตัวที่สองอยู่ เดี๋ยวบ่เตะปลดปลาก็ได้ป่ะเนี่ย โอ้นั่นแล้ววะที่นี่ โอ้ <laughs> เกือบมันบ่ได้กินพี่น้อง ปลาหลุดมือนะยังดีมันบ่ทันปลดเบ็ดพี่น้อง ยังดีมันบ่ทันปลดเบ็ด เอาเข้ากระสอบก่อน หลุดมือก็บ่บ่ได้กินของหั่น โอ้ กำลังว่าสิว่าหมานนะเกือบมันบ่หมานคือเก่าตัวนี้ แล้วพี่น้องเหลืออยู่บ่หลายหลังดอก หลังสุดท้ายครับพี่น้องนี่หลังสุดท้ายแล้ว ปักอยู่ล็อกน้ำเนาะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้ย เช้ามาได้สองตัวพี่น้อง มาครับพี่น้องมาที่นี่นะครับสรุปแต้มนะครับหลังจากที่ไปปักเบ็ดมานะครับ รอบกลางคืนนะครับได้ถ้าจำบ่ผิดอาจสิประมาณหกตัวครับพี่น้องนะครับ หกตัวเนาะไปเลาะนะครับ กับพ่อได้นะครับ แล้วมาตอนเช้าอีกนะครับเกือบแห้วพี่น้องรอบเช้านะครับแต่ว่าก็ติดไม้ติดมือมาสองตัวนะครับก็ถือว่า พอได้นะครับเดี๋ยวมาลองชมครับนะ มาเบิ่งตัวปลาพี่น้องนะ อยากจะหาวเด้อบัดที่นี่ มีแต่ใส่งามๆพี่น้องนี่ เบิ่งนี่นะครับตัวหนึ่งห้วย จับปลาบ่ค่อยอยากอยู่ปานใดเด้นี่ นะครับ คือเป็นตะออกแต่ละบูล่ะ เออ นี่ครับตัวหนึ่ง หนึ่งตัว เป็นตะออกซะเนาะบัดนี้ สองตัว สาม สี่พี่น้องมึงมัน ตัวงามเลยเด้พุ่น ปลาตัวที่สี่ เอา ห้า จับปลาก็บ่ค่อยอยากอยู่นี่เดี๋ยวนี้พี่น้อง อ่ามา นี่ตัวที่หก มา ตัวที่เจ็ด ตัวที่เจ็ดตัวที่เจ็ด โอ้ยเป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ ว้าย เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้ มาครับนี่ตัวที่แปดครับ ตัวที่แปด ตัวที่เก้าโอ้ เป็นสี่โอ้ กระโดดโด่งเด้งเลยพี่น้องบัดนี้นี่เดี๋ยวนั่งจับปลาก่อนเด้อบัดนี้นี่เด้อ โอ้ มานี่ กลับมากลับมา ให้พี่น้องเบิ่งมันอยู่ในกะละมังพี่น้อง มันจังสิคักนะ มันซ้ำไหนปลา พี่แล้วพี่น้องเอ้ย ขวนก้นกะละมังนะครับ ปลาเก้าตัวพี่น้อง เสาแรงก็ถือว่าหมานครับพี่น้องนะครับ รอบนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินครับ มาครับพี่น้องมาที่นี่ก็ สรุปก็ได้ทั้งหมดเก้าตัวครับพี่น้องนะครับพอได้อยู่ได้กินครับ หมานนะครับถือว่าหมานเลยแหละนะครับเก้าตัวนี่นะครับ บ่ติบ่ได้มีตาสั่งนะครับบ่ได้สั่งให้เบิ่งเนาะ ว่ามันได้จากโลนะครับตามสายตาอยู่ประมาณ สามโลพุ่นละพี่น้อง สามโลกว่าสี่โลพุ่นละนะครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับบ่าวเต้ก็คงสิขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ บ่าวเต้สิพาไปกินหยังนะครับหรือสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับฝากพี่น้องนะครับรอชมรอติดตามสำหรับมื้อนี้ก็คงสิขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ